ขอกล่าวสวีดัสสวัสดี ท่านผู้ชมชาวโหนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ วันนี้เจอกับ พี่หนุ่มกรรเชียงอีกแล้วนะครับวันนี้ แม่ ต้องบอกเลยว่าเรามาเจอกันเนี่ยบ่อยบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับ พี่หนุ่มกรรเชียงคนเก่าคนเดิมคนนี้นะครับผมมาแบบหล่อๆเท่ๆเหมือนเดิม อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมีประเด็นกันขึ้นมาอีก นะครับเมื่อวานเราก็เชียร์ไปแล้วเนาะแต่เหมือนประเด็นเนี่ยมันน่าจะยังไม่จบนะครับมันน่าจะยังไม่จบ มันมีเรื่องของคนต่อไปคนใหม่ ที่ไม่ใช่คนเก่า นะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดทีละเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็วันนี้ทุกคนนะครับใครมาแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยทักทายสวัสดีพี่หนุ่มนะครับวันนี้พี่หนุ่มมีเรื่อง มาอัปเดตให้เต็มไปหมดเลยนะครับมีประเด็นอะไรกันมาก็ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูแต่วันนี้นี่เดือดกว่าเมื่อวานแน่นอนนะเรื่องวันนี้นี่คือเดือดมากๆแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดือดมากๆแน่นอนแบบเดือดถึงเดือดที่สุดนะครับวันนี้ นะครับผมอ่ะ วันนี้ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ทั้ง 1,000 ท่านกันด้วยที่มาในห้องส่งวันนี้นะครับวันนี้ 1,100 ท่าน เราจะไม่ พูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียเวลาวันนี้พี่หนุ่มก็จะพูดเลยแล้วกันว่า เรื่องเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรื่องเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเรา โดนโพสต์ด่า นะครับผมโดนโพสต์ด่าไป แต่ว่าเรื่องเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการไปเคลียร์กับเจ้าของโพสต์ แล้วเขาก็ได้ทำการลบโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้มีการ เคลียร์กันทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องของเมื่อวานเนี่ยกับเจ้าของโพสต์เนี่ย ก็จบไปเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับผมเคลียร์กับเขาจบแล้วเขาคุยดีมาก แล้วก็น่ารักมากด้วยนะครับก็จบนะกับคนเมื่อวานที่ชื่อว่าเดีย จบไปแล้วแต่วันนี้มีประเด็นของคนต่อไปเหมือนจะเป็นยีราฟตัวใหม่ที่ออกมาจากสวนสัตว์ นะครับได้ทำการทักมาหาผมนะครับผมนะผมก็คิดว่าจะมาคุยกันดีๆเดี๋ยววันนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่า มีการทักมาว่ายังไงและอะไรยังไงนะครับผมมาวันนี้มันเลยเกิดประเด็นขึ้นมาได้ยังไง นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะย่อจอลงนะครับผมท่านผู้ชมครับและเราจะมาเปิดรูปกันนะครับว่ามีคนทักมาว่าอะไรยังไงนะครับผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อนะครับผมแป๊บนึงขอเปิดแป๊บนึง ไม่น่ามีเนาะ โอเคผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับคนนี้ ทักมานะครับผมนะเดี๋ยวพี่หนุ่มเปิดจอให้ นี่คือแชทที่ทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทาง ผู้เสียหายเนี่ยทักมาหารายการของเรานะครับกับหนุ่มกรรเชียงกับผมเอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะครับเดี๋ยวปิดแชทไปก่อนนะครับเดี๋ยวลำนะครับผมนะ ได้มีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับทักผมมานะครับผมว่า สวัสดีค่ะคุณบอล ทางเราขออนุญาตเช็คไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมคะ เนื่องจากโมเดลบางส่วน เราปั้นขึ้นมาและได้มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์กลางลำด้วย นะครับผมนะมีคนนี้นะครับทักผมมานะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่า ผมก็ได้ตอบไปว่าได้ครับจากร้านไหนเขาก็ส่งชื่อร้านมาผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็ผมก็ถามว่าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมครับเขาก็พิมพ์ตอบผมมาว่าเป็นอ c เซสซอรี่ที่ปั้นแล้วก็ท่าค่ะผมก็บอกว่าได้ครับจะเข้ามาดูตอนไหนดีครับตอนนี้ผมก็บอกว่าจอยดิสมาเลยครับเขาจอยดิสมาผมก็ ให้เขาเนี่ยเข้ามาดูไฟล์ภายในเซิร์ฟนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับ เขาจอยดิสมาเนี่ยผมก็ได้มีการ ให้ whitelist เขาไปนะครับผมให้ whitelist เซิร์ฟเขาไปนะครับเพราะเราก็คือร้านไหนที่มาคุยดีๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหานะครับ พอเขาเข้ามาแล้วนะครับผมก็ถามว่าเป็นไงบ้างนะครับตอน6 โมงนะครับเขาก็บอกผมมาว่า มีโมเดลของเขาเนี่ยหลุด3โมเดลนะครับโมเดลที่หลุดก็คือจะเป็น1นะครับเป็นโมเดลนี้นะครับของร้านเขานะครับ ก็จะเป็นแว่นน่าจะเป็นแว่น motherfucker อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่แว่นนี้นะครับกูไม่รู้ว่าแว่นหาอะไรเหมือนกันนะครับนี่อันนี้นะครับ นี่นะครับได้ส่งมาแบบนี้นะครับแว่นตาวกควยแล้วกูก็ไม่รู้หรอกนะครับผมเป็นแว่นนี้นะครับ แว่นอะไรไม่รู้นะครับผมนะ แม่ส่งมาให้ผมพี่หนุ่มดูนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็3โมเดลนะครับเป็นแว่นตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเราก็ยินดีที่จะจัดการให้เพราะผมบอกไปแล้วว่าร้านไหนที่ได้รับผลกระทบทักผมมาผมยินดีที่จ่ายเงินให้คุณแบบราคาแฟชั่นที่คุณแบบทำลงไปขายอะ เขาก็ได้มีการบอกผมว่า มีหลุดทั้งหมด3โมเดลค่ะจะรับผิดชอบตามที่บอกไหมคะผมก็บอกว่าโอ้ยินดีครับบอกราคาพร้อมเลขได้เลยผมจัดการให้มาคุยดีๆผมยินดีเลยครับเรื่องเงินเรื่องเล็กหรือจะให้ผมเอาออกก็ยินดีนะครับแจ้งเลขมาได้เลย ผมบอกเขาไปแบบนี้ว่าจะให้ผมเอาออกก็แจ้งเลขมาได้เลย นะครับผมนะแล้วแชทต่อมานะครับก็จะเป็นแชทนี้นะครับผมนะ ก็คือเขาได้มีการบอกผมมาว่า นี่นะครับผมนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับร้านอีสัตว์นี่นะครับ ร้านควยแล้วก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับผมโมเดลทั้งหมดของทางร้านที่หลุดไปมีจำนวน3โมเดล1โมเดลทางเราคิดค่าปรับ 60,000 รวมทั้งหมดเป็น 180,000 บาทถ้วนค่ะ ถ้าไม่สะดวก ใจงั้นเราขอดำเนินทางกฎหมายค่ะ อันนี้ผมขอพูดเลยนะครับถึงร้านมันนะ ทางกฎหมายบ้านพ่อมึงเนี่ยมึงไปดำเนินกับโคตรพ่อคนไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มึงอะเดี๋ยวร้านมึงรอดับรอเจ๊งเลยเดี๋ยวกูจัดมึงเองไอ้เหี้ย กูจะจ่ายเงินให้ดีๆบอก60,000 60,000อะไรมึง60,000เหี้ยอะไรนี่นะแว่นมันอะ นี่นะ60,000เอ้ย60,000พ่อมึงนี่ไอ้เหี้ย แล้วผมก็ได้มีการไปสืบดูร้านเขานะครับว่าเขาทำสินค้าอะไรขายบ้างนะครับผมก็ได้มีการไปสืบมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้าของทางร้านนะครับน่าจะเป็นร้านที่เป็นคู่แข่งกับดีออนะครับผมนะเป็นน่าจะเป็นหุ้นส่วนหลายบริษัทนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นร้านของเขานะครับนี่นะครับเปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้วจ้า อะไรเนี่ยตอนนี้เขาเปิดร้านปั๊มงาน 3D โมเดลผลงานตามรูป ส่งโมเดลประเมินก่อนได้สนใจคลิกลิงก์ก็เป็นร้านที่เปิดขายโมเดลอย่างบริสุทธิ์และผุดผ่องนะครับผมก็ได้มีการไปดูของในร้านโมเดลในร้านเขานะครับ ผมไปเจอโมเดลเหล่านี้นะครับผมนะอูโน่ นะครับเขาได้ทำอูโน่ขายอูโน่นี่คือ มึงบอกมึงจะดำเนินการกฎหมายกับแว่นกูและอูโน่ที่มึงขายอยู่นี้คืออะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้แบบอูโน่นี่เขาเป็นแบรนด์ป้าหรืออะไร หรือเป็นแบรนด์หรืออะไรครับอันนี้ เป็นแบรนด์หรืออะไรครับ อูโน่เนี่ย อูโน่เนี่ยมันยังไม่พออูโน่ยังไม่พอครับ ผมไปเจอสิ่งที่แบบโอ้ my god ผมแบบพี่หนุ่มนี่ตกใจลุกขึ้นมานั่งเลย รู้ไหมครับว่าร้านเขาขายอะไร เห็นแล้วจะอึ้ง เขาขาย iPhone 15 Pro Max ผมนี่สะดุ้งเลย เฮ้ย เขาจะฟ้องผมนี่เขาน่าจะเป็นหุ้นส่วนกับ iPhone เป็นหุ้นส่วนกับ iPhone เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลก และโลโก้นี้ก็คือเป็นโลโก้ iPhone เลยนะครับนี่นะครับเป็นโลโก้ Apple เลยนะครับ แล้วร้านเขาเขียนไว้ว่า iPhone 15 Pro Max นะครับนี่นะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ตลกแล้วพี่หนุ่มก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า เซิร์ฟซัมเมอร์ของเราเนี่ย ก็ กำลังจะโดนฟ้องนะครับ เพราะว่าไปเอาแว่นตาเขามา เขาเรียกอันละ60,000นะครับผมไม่มีตังค์จ่ายอันละ60,000แต่ว่าเขาเป็นหุ้นส่วนของ Apple เขาเป็นหุ้นส่วนของ iPhone แล้วก็ Microsoft นะครับ ผมก็ต้องยอมเขาเขาเป็นหุ้นส่วนรุ่นใหญ่อะไรอย่างนี้ผมจะทำยังไงดีครับท่านผู้ชม นะครับคือผมก็ให้เขามาดูโมเดลดีๆแล้วก็ผมอัปเดตให้เมื่อวานเนี่ยผมได้มีการไปเชียร์กับหลายๆร้านนะ ที่ ผมได้ไฟล์หลุดมาจากเซิร์ฟไอ้กังนำหัวควยอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเซิร์ฟมันเนี่ย เดี๋ยวรู้มือเดี๋ยวกูจัดให้อยู่แล้วเดี๋ยวเซิร์ฟมันเดี๋ยวเจอกัน อ่ะแต่เอาอันนี้ก่อนเลย ก็คือ ไอ้ร้านเฮียเนี่ยที่มาเรียกกูเนี่ย60,000เนี่ย60,000เนี่ย60,000ถามว่าเป็นโมเดลอะไรที่ร้านเขามาเรียกเรา60,000นะครับ ก็เป็นโมเดลตัวนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นโมเดลตัวนี้เลยนะครับที่เขาเรียกเรา60,000 บาทนะครับ ให้ฟรีกูยังเคืองเลยก็กูได้ไฟล์หลุดมานี่กูไม่ได้ตั้งใจเอาของมึงมานี่มึงดูดิใส่หัวยังลอยอยู่เลย มึงไปให้พ่อให้แม่มึงน่ะ60,000น่ะไป โอ้ยอีเหี้ยหาแดกง่ายนะพวกมึงอ่ะอีสัตว์ หาแดกง่ายจริงๆ หาแดกง่ายนะ เฮ้ หาแดกง่ายนะแล้วมึงรู้หรือเปล่าในกฎหมายอ่ะมึงไปเอาแบรนด์อื่นมาอย่างเช่นแบรนด์ iPhone อย่างเงี้ย มึงไปเอามาเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดมึงทำเป็นแบบสินค้าเอามาใช้เองหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแต่อันนี้มึงทำขายแล้วก็เอามาโปรโมท branding หรือว่าโปรโมทร้านค้าของตัวเองเขาห้ามมึงรู้หรือเปล่า รู้ไหม แล้วมึงไปทำ iPhone เขาขายเนี่ย ทำขายในเกมเนี่ย เอามาทำกำไรเนี่ยเอามาโปรโมทร้านตัวเองเนี่ยมึงเปล่าวะ มึงปกติหรือเปล่านี่ อะไรเนี่ย มึงอะไรเนี่ย เอ้ย อีควาย ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มึงนู่นน่ะ เดี๋ยวร้านเชี่ยนี่นะครับผมนะทำสินค้าเถื่อนขายนี่ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรกับคนแรกที่คุยกับผมเมื่อวานหรือเปล่า แต่ผมบอกไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาคนละร้านกัน คนละร้านกันนะครับผมแต่ผมบอกให้นะว่าคุณจะดำเนินกฎหมายหัวควยอะไรผมไม่รู้หรอกถ้าเกิดมึงมีปัญญามึงก็เอาอะนะมีปัญญาทำเลยเดี๋ยวกูจะรอดูไอ้เหี้ยคือเมื่อวานเนี่ยที่มีประเด็นเนี่ยผมได้มีการแจ้งไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า เสื้อผ้าหรือโมเดลเนี่ยของใครที่ผมได้ไฟล์หลุดมาเนี่ยผมยินดีที่จะจ่ายค่าเสียหายให้ก็คือเป็นค่าเหมือนซื้อโมเดลคุณซื้อต่อคุณในราคาเท่ากับโมเดลเลย ผมได้มีการพูดไว้แล้วว่าผมยินดีที่จะจ่ายให้คุณราคาเท่ากับโมเดล และคุณมาเรียกผมเนี่ยแว่นตาเหี้ยเนี่ย แว่นตา60,000เนี่ยมึงไปเรียกให้พ่อมึงนะ ให้ฟรีกูยังเคืองเลยอีสัตว์ เดี๋ยวมันยังไม่จบรูมันคือผมพูดตรงๆว่า ผมไม่ได้ไฟล์หลุดมา จากไหนไม่รู้ dev ผมไปคุยกับ dev มาแล้วแล้วมันเป็นไฟล์แบบ ไฟล์เสื้อผ้า ได้มาจากร้านถ่ายรูปร้านหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบของใครบ้างแต่คือเมื่อวานเนี่ยก็มีคนมาเชียร์กับผมเยอะแล้วผมก็จ่ายเงินเขาไปเป็นอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นร้านหนึ่งนะครับที่เขารู้ว่าโมเดลเขาเนี่ยมาหลุดนะครับมาหลุดในประเทศเรานะครับผมก็ได้มีการซื้อโมเดลเขาต่อเลยนะครับด้วยราคาเท่าไหร่ก็ได้ที่เขาอยากจะให้เราจ่ายเงินนะครับผมขอเปิดชื่อเฟซนะเพราะว่าอันนี้เราเชียร์กันจบไปแล้วนะครับนี่เป็นร้านนี้เลยนะครับเป็นร้านที่ชื่อว่ามะลินะครับเขาก็ได้ติดต่อเรามานะครับว่า เขาเนี่ยได้มีไฟล์หลุดมาในเซิร์ฟเรานะครับผมมีติดต่อเรามานะครับผมก็ได้มีการคุยกับเขาไปแล้วเขาก็บอกและผมก็บอกไปว่าส่งราคาพร้อมเลขบัญชีมาเลยนะครับคุณมะลิขอโทษที่ทำให้วุ่นวายเขาก็ได้มีการส่งราคาส่งไฟล์มาเราก็ได้มีการจ่ายค่าเสียหายเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นเคสของเมื่อวานนะครับที่เราเชียร์ไปนะแต่ละร้านที่เขาได้รับผลกระทบนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาเล่าให้ลุงฟังแบบไม่พูดมั่วคือวันนี้ลุงมันคือผมอะประกาศออกไปแล้วเมื่อวานว่าผมอะได้ไฟล์เสื้อผ้ามาจริงจากเซิร์ฟหนึ่งซึ่งร้านถ่ายรูปอะไม่รู้เขาไป dump มาหรืออะไรแต่ว่าผมไปได้ไฟล์จากเขามาแล้วทีนี้ผมก็ได้มีการป่าวประกาศออกไปเลยนะครับว่าร้านไหน ได้รับผลกระทบให้ inbox ผมมาแล้วคุณจะขายสินค้าคุณให้ผมเลยผมก็จะจ่ายเต็มจำนวนหรือคุณจะให้ผมเอาสินค้าออกจากประเทศผมก็ยินดีแต่ว่ามีร้านนี้ติดต่อผมมาครับลุงเดี๋ยวผมให้ดูเขาติดต่อผมมาว่าสวัสดีค่ะคุณบังบอล ทางเราขออนุญาตเช็คไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมคะเนื่องจากโมเดลบางส่วนเราปั้นขึ้นมาและมันได้มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์กังนัม ผมก็บอกว่าได้ครับจากร้านไหนเขาก็ส่งชื่อร้านมาแล้วผมก็บอกว่าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วเขาก็บอกผมว่าเป็น accessory ที่ปั้นแล้ว เป็นท่าแล้วก็เป็นท่าค่ะผมก็บอกว่าได้ครับเข้ามาดูตอนไหนเขาบอกตอนนี้ค่ะผมก็ให้เขาเข้ามาดูเลยนะครับแล้วก็ให้จอยดิสเข้ามานะครับ ผมบริสุทธิ์ใจมากนะครับก็คือให้เข้ามาดูเลยแล้วแบบสามารถบอกได้เลยว่าราคาสินค้าเท่าไหร่หรือจะให้เอาออกผมก็ยินดีเพราะผมได้ไฟล์มาแบบเป็นยวงผมก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านไหนบ้างแล้วเขาก็ตรวจสอบเสร็จเขาก็บอกว่ามีหลุดมาทั้งหมด3โมเดลค่ะรับผิดชอบตามที่บอกไว้ไหมคะส่วนโมเดลที่หลุดเนี่ยก็จะเป็นโมเดลอันนี้ครับลุง นี่เป็นโมเดลอันนี้เลย นะเป็นแว่นตาอันนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นอันนี้เลยนะครับ3โมเดล นะครับเขาบอกว่าจะรับผิดชอบตามที่บอกไว้ไหมผมก็บอกว่ายินดีเลยครับบอกราคาพร้อมเลขได้เลยผมจัดการให้ถ้ามาคุยดีๆผมยินดีเลยครับเรื่องเงินเรื่องเล็กหรือจะให้ผมเอาออกผมก็ยินดีเช่นกันครับ ก็คือผมบอกเลยว่าจะให้ผมเอาออกก็ยินดีแล้วเขาก็ พูดว่านี่นะครับ เขาบอกว่า โมเดลทั้งหมดของทางร้านที่หลุดไปมี3โมเดล1ในโมเดลเราคิดค่าปรับ 60,000 บาท โอ้ยเช็ดมา แว่นดีอ๋อ เฮียกูชี้ยังไม่แพงเท่านี้เลย สัตว์ ค่าปรับ 60,000 บาทรวมเป็นทั้งหมด 180,000 บาทถ้วน กูก็บอกว่าห้ามมาทรงไหนดิถ้าไม่สะดวกจ่ายนั้นเราขอดำเนินทางคดีทางกฎหมาย ก็ผมได้ไฟล์หลุดมาผมก็บอกเขาไปแล้วว่าผมเห็นไหมผมพิมพ์มีคำหยาบไหมคุณดูผมก็บอกไปเลยว่าเฮ้ยผมยินดีนะที่จะเอาออกให้หรือจะให้ผมจ่ายเป็นเงินแบบ ค่าแว่นคุณเท่าไหร่อ่ะผมก็ยินดีที่จะจ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่เขามาบอกอย่างนี้กับผมอ่ะ ผมก็ไม่รู้ผมมาทำยังไง และส่วนผมบอกให้เมื่อวานผมได้มีการเคลียร์กับร้านไป6 ล้าน ผมได้มีการจ่ายเงินคืนไปทั้งหมดเลยหรือร้านไหนไม่สะดวกให้ผมเอาออกผมก็ออกให้เขาเลยคือจบไปหลายร้านมากเพราะว่าผมได้ไฟล์หลุดมาผมก็ยังรับผิดชอบให้จริงๆผมจะไม่รับผิดชอบก็ได้นะแล้วใครจะทำอะไรผมได้ถูกไหมถ้าผมจะไม่เอาไฟล์ออกอย่างเงี้ยก็ไฟล์คุณหลุดมาเองอะถูกไหมครับ ก็ไฟล์คุณหลุดมาเองอะผมไม่รู้คุณไม่ได้จดชื่อไว้นี่ถูกไหมครับ ไม่ได้จดชื่อไว้นี่เนี่ยไม่ได้เขียนชื่อร้านชื่ออะไรไว้นี่ ไม่ได้แสดงถึงว่าคุณเป็นเจ้าของ branding นี่ไม่ได้มี branding ร้านคุณปิดนี่ครับว่าเป็นร้านคุณทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บริสุทธิ์ใจแล้วจะจ่ายเงินคืนคุณน่ะแต่คือคุณมาแบบ มาทรงนี้ใส่ผมอะ แล้วก็แบบมาจะดำเนินทางกฎหมายอันละ60,000ไอ้เหี้ย ผมไม่พี่ผมงงแต่ผมบอกตรงนะพี่เมื่อวานอะคนที่เสียหายอะผมจ่ายเงินคืนไปเมื่อวานหลายหมื่นมากนะร้านไหนติดต่อมาคือผมจ่ายเงินคืนหมดเลยเต็มจำนวนด้วยคือเหมือนร้านเขาได้ขายสินค้าไปในตัวด้วย ถูกไหมร้านเขาก็แบบ happy นะว่าแบบเขาก็โอเคนะที่แบบรับผิดชอบให้เขาอะไรอย่างนี้พอได้ไฟล์หลุดมาเราก็จ่ายเงินให้เขาไปผมก็มีการคุยดีเนี่ยอย่างตอนเขาทักมาคุยเนี่ยดูคำพูดที่ผมพิมพ์ดิเนี่ยบอกราคาบอกเลขจากการให้เลยแล้วก็แบบหรือจะให้ออกก็ยินดีคือคุยดีมากและมาแนวเนี้ยผมก็ไม่รู้ผมมาทำยังไงแต่ผมฝากไปบอกร้านเขาด้วยว่าถ้าจะฟ้องก็ฟ้องเลยผมจะรอดูว่าคุณกับผมใครของจริงกว่ากันแค่นั้นเองผมก็เตรียมหลักฐานไว้ครบและเดี๋ยว วัน อังคารที่จะมาถึงเดี๋ยวผมจะให้ทนายของผมที่ผมไปปรึกษามาแล้วขึ้นมาพูดและเดี๋ยวคุณกับผมเจอกันในศาลครับถ้าเก่งฟ้องผมเลยและเดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอกันครับผมเก่งให้เก่งให้สุดนะครับเก่งให้สุดเดี๋ยวผมเล่นกับคุณเอง นะครับ แค่นั้นผมจะไม่ด่าอะไรคุณแต่ว่าเล่นกับคุณแล้วก็สรุปอีกเรื่องนะครับเมื่อวานร้านที่เขาโพสต์ด่าเราเขาได้มีการคุยกับผมส่วนตัวแล้วนะครับและจบเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับร้านเขาไม่ติดใจอะไรแล้วก็ โอเคกับสิ่งที่ผมคุยกับเขานะครับผมเขาก็ไม่ได้มีการเคืองหรืออะไรเขาก็จบกับผมแล้วนะครับคนที่ชื่อว่าซินดี้ที่ OC เขาบึ้มบึ้มอ่ะไปคุยมาแล้วนะครับก็จบแล้วก็หลายๆร้านก็ทักมาผมก็ ผมก็จ่ายเงินคืนไปหมดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ส่วนไฟล์ส่วนอะไรเงี้ยผมพูดตรงนี้เลยนะ อัดไปให้เสียงเซิร์ฟดูได้เลย เดฟผมเนี่ยไปได้มาจากร้านถ่ายรูปหลักฐานหลังไมค์ผมมีให้ดูหมดว่าผมไม่ได้ดัมมาผมมีแชทมีไฟล์ให้ดูว่าผมได้มาจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเอามาจากไหนเพราะเรื่องในวงการนี้ผมไม่รู้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะให้ผมรับผิดชอบผมก็จ่ายได้แค่เงินที่แบบเป็นค่าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะให้คุณมาเรียกเป็นแสนเป็นล้านได้ ผมก็แสดงความรับผิดชอบให้คุณและที่เหลือก็ตามนั้นครับแต่ปัญหาคือที่มันฮาผมฮาตรงที่ว่าร้านเขาอะดูเด็สินค้าที่เขาขายอะร้านเนี้ยที่จะมาฟ้องผมเนี่ย ลุงก็ดูเอาอะ ดูเขาทำสินค้าขายอะลุงให้ผมพูดคำไหนนี่ ก็ดูสิ่งที่เขาขายอะ จากเขาเป็นหุ้นส่วน iPhone หรือเปล่าผมก็บางทีผมก็แอบกลัว ว่าเขาจะ ฟ้องผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาทำ iPhone ขายเนี่ย เขารู้หรือเปล่าว่ากฎหมายอ่ะมันห้ามเอาแบบสินค้าพวกอะไรพวกเนี้ยมาแสวงหาผลกำไรหรือว่าเอามาเป็นโลโก้โปรโมทแบรนด์ตัวเองนะรู้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเราทำถ้าเราจะทำมาเป็นแบบมาไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยมันได้เป็นแบบงานศิลปะ แต่ว่าคือถ้าคุณเอามาแล้วก็เอามาโปรโมท branding ตัวเองโปรโมทร้านค้าตัวเองแบบเนี้ย คุณรู้หรือเปล่าครับว่ามันไม่ถูกครับเนี่ยคุณเอามาโปรโมทร้านตัวเองว่าคุณเปิดร้านอย่างเงี้ยเปิดร้านแล้วคุณมี iPhone อย่างเงี้ยครับ เอามาขายเอามาโปรโมทอย่างเงี้ยคุณรู้หรือเปล่าว่า มันผิดนะครับรู้ไหม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันส่วนเซิร์ฟกลางนำ ผมขอไม่พูดอะไรเยอะ กระสุนอยู่ในรังเพลิงอะ เจอกันไอ้หนู ก็รายการหนุ่มกรรเชียงของเราวันนี้เรื่องที่ผมจะสรุปให้ง่ายขอบคุณทุกคนที่มารับฟังผมสรุปให้ง่ายเลย เรื่องคนเมื่อวานเราเชียร์จบไปแล้วแล้วก็ขอโทษเขาด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับที่คนดูไปรำนะครับขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษร้านคุณมาลิแล้วก็ร้านเสื้อผ้าอื่นๆที่ มีเป็นผลกระทบในเรื่องนี้นะครับผมก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับที่ทำให้วุ่นวายนะครับแล้วก็ทำให้ร้าน แบบว่าเสียหายนะครับผมก็ชดใช้ให้นะครับยินดีที่จะชดใช้ให้นะครับผมนะขอโทษขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและร้านอื่นที่รู้สึกว่าอยากจะมาเช็คไฟล์เช็คอะไรก็ติดต่อผมมาได้ไฟล์บางส่วนผมซื้อจากคุณมานะแต่ว่าย้ายเซิร์ฟมานะก็ต้องอธิบายเข้าใจด้วยแต่ว่าจะคิดเงินอีกรอบก็ยินดีครับขอบคุณครับผมก็เคลียร์จบไปแล้วนะครับร้านคุณเดียแซนดี้ แล้วก็ร้านหลายๆร้านเคลียร์จบแต่ว่ามีร้านนี้แหละมาเชียร์ผมแล้วก็มาขู่ผมก็เจอกันในศาลครับขอบคุณครับ กับรายการ โหนกับบอลในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากและก็ขอบคุณครับ หวังว่าจะไม่มี EP ต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับร้านไหนที่ได้รับผลกระทบติดต่อผมมาได้เลยผมยินดีที่จะ รับผิดชอบให้นะครับขอบคุณครับ